สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ขอต้อนรับนะฮะคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะฮะกับการประกาศผลในสัปดาห์แรกของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
เอาละครับผมและในทุกวันอาทิตย์นะครับผมจะมีผู้แข่งขันหนึ่งคนที่มีคะแนนน้อยที่สุดนะครับจะไม่ได้ไปต่อกับเราและจะเป็นอย่างนี้ไปทุกสัปดาห์ครับจนกว่าเราจะได้เดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทยครับ
และแน่นอนนะฮะอยู่กับเรานะครับลุ้นกันไปจนกว่าเราจะได้เดอะสตาร์คนที่ 9 ด้วยนะครับขอเสียงกรี๊ดต้อนรับนะฮะพี่โจพี่มาพี่เพชรครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้รอลุ้นกันด้วยนะฮะ
ครับผมเมื่อวานนี้นะคนไทยทั้งประเทศคงได้สนุกสนานไปกับความทุ่มเทและความตั้งใจของทั้ง 8 คนเรียบร้อยแล้วนะครับและพวกเขาได้สร้างความสุขไปกันทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวแต่วันนี้ครับจะมีผู้แข่งขันเพียงแค่ 7 คนเท่านั้นที่ได้ไปต่อเป็น 7 คนสุดท้ายแต่อย่างไรก็ตามครับพวกเขาคือความภาคภูมิใจของเราทั้งหมดที่นี่รวมทั้งทั่วทั้งประเทศด้วยพวกเขาคือ8 คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว หมายเลข 1สาวน้อยเสียงสายเชื้อสายจีนอเมริกันดีลิเดียนอัลฟอร์ดครับ หมายเลข 2ละออนเหนือเชียงใหม่หัวใจเป็นเสียงเพลงอ้นกรกฎตุ่นแก้ว หมายเลข 3ลูกครึ่งญี่ปุ่นรูปหล่อท้อไม่เป็นบูนธัญบูรณ์วงวาสิน หมายเลข 4ไอ้หนุ่มออสซี่หัวใจไทยสไตล์อีสานคริสโตเฟอร์เชฟ หมายเลข 5สาวน้อยหน้าคมที่คุณจะชื่นชมในความสามารถ BamBi Sirinsopit Pachimsawat หมายเลข 6สาวหมวยเท้าไฟผู้หลงไหลในเสียงเพลงเชอรินณจารีหรเวชกุล หมายเลข 8หนุ่มลำปางร่างใหญ่ใจสู้ดิวณัฐพงษ์พรหมสิงห์ และหมายเลข 8ครับหนุ่มขี้เล่นอารมณ์ดีมีเสียงมีเสน่ห์ตั้มวราวุธโพยิม
เอาละครับและเมื่อวานนะฮะการแข่งขันกับโจทย์เพลงฮิตนะฮะทุกคนทำกันอย่างเต็มที่นะครับเราย้อนกลับไปชมภาพการแข่งขันกันเมื่อวานนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
หมายเลข 1ดีมาในเพลงอยากรักไม่ต้องกลัวคำว่าเสียใจ หมายเลข2อ้นมาในเพลงแดนนิรมิต
จะทำให้รักเราเป็นตำนาน จะทำให้รักเราเป็นเรื่องฝัน
หมายเลข3บูนมาในเพลงอยากให้โลกแคบลง
อยากทำให้โลกนี้ให้มันแคบลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ
หมายเลข4คริสมาในเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
หมายเลข5 BamBi มาในเพลงยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
หมายเลข6เชอรีนมาในเพลงคนไหนโสด
คนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที
หมายเลข7ดิวมาในเพลงคุกเข่า
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดกายเธอเอาไว้
หมายเลข8ตั้มมาในเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหม
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
และนั่นก็เป็นภาพการแข่งขันเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ร้อยเสียงในห้องส่งนะฮะก็ได้ทำการลงคะแนนให้กับพวกเขาทั้ง8คนเรียบร้อยนะฮะเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับอันดับที่1ได้ไป56คะแนนนะครับได้แก่ตั้มครับ อันดับที่2ได้ไป13คะแนนนะครับดิวครับ อันดับที่3ได้ไป12คะแนนนะครับคริสครับ และอันดับที่4ได้ไป8คะแนนนะครับอ้อนครับ อันดับที่5 7คะแนนนะครับเชอริน อันดับที่6ได้ไป3คะแนนนะครับน้องดีครับ และอันดับที่7ได้ไป1คะแนนนะครับ BamBi อันดับที่8นะครับได้ไป0คะแนนนะครับนั่นคือบูนนั่นเองครับ
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้คะแนน 10% จาก100เสียงในห้องส่งได้ถูกนำไปรวมคะแนนอีก 90% จากคนไทยทั้งประเทศเรียบร้อยแล้วและอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับเราจะได้ทราบพร้อมๆกันทั่วทั้งประเทศว่าใครจะได้ไปต่อเป็น7คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 9 ครับ
วันนี้เรามาลุ้นกันสดๆนะฮะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปลุ้นผลกันนะครับช่วงหน้าศิษย์เก่าเดอะสตาร์มาพร้อม นี่คุณ
ทำไม
ดีกรีของเขา เป็น Prince แล้วก็ Princess of Dance
แน่นอนฮะจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือเจ้าของอัลบั้ม Live to Dance นะครับแกนพันรสและฮั่นอิสริยะพักสักครู่แล้วกลับมาเจอกันในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว